สวัสดีค่ะ ออยค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว Summit Honda สาขาพัฒนาการนะคะ วันนี้นะคะออยมีรถสวยๆมานำเสนอนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยมากๆนะคะ เป็นเจ้า Accord นะคะ Hybrid ปี 2020 นะคะ คันนี้ราคาพิเศษรับไปเลยนะคะ คันนี้นะคะ 999,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าพร้อมโปรพิเศษนะคะฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่ารถสภาพดีแล้วก็สวยมากๆนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้า ประวัติเดิมนะคะ เป็นรถประจำตำแหน่งนะคะ แล้วก็อันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าจุดเด่นของมันนะคะ ก็คือประหยัดน้ำมันมากๆ เดี๋ยวออยพาชมรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ ว่าเจ้า Accord คันนี้มันสวยยังไง เรามาชมรถกันเลยค่ะ ค่ะเราก็ได้ชมรถรอบๆคันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจุดเด่นของเขาคือ 1 นะคะ ราคาพิเศษนะคะ เฉพาะจัดไฟแนนซ์เท่านั้น ขายเพียง 999,000 บาทค่ะ จุดเด่นจุดที่ 2 นะคะ ก็คือประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะคันนี้ ประหยัดถึง 20 กิโลลิตรเลยทีเดียวนะคะสำหรับยุคน้ำมันแพงอย่างนี้นะคะคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ สำหรับจุดเด่นที่ 3 ของรถคันนี้นะคะ ก็คือหรูหราแล้วก็ดูดีนะคะ สีดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะ ยังไงสนใจนะคะ ลูกค้าเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ โชว์รูมออยเปิดทุกวันทำการเลยค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ เวลาเปิดก็คือ 8:30 นจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ ยังไงสนใจก็เข้ามากันได้นะคะ ก็วันนี้นะคะออยขอจบการนำเสนอเจ้า Accord คันสวยคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ